ไส้ตันกับตำบักหุ่งพี่น้อง ถืกกันอยู่ด้วยล่ะ ตำบักหุ่งอย่างแซ่บเลย คิดอยากมาโดนแล้วไส้ตัน แม่กับลูกกินตำบักหุ่งคนละถ้วย
แบบนี้เลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บแบบว่า
ตำบักหุ่งกับอันลวกหมี่แม่มันคือคักแท้ว่า
เข้ากันบ่
เฮ้ย แซ่บ บ่แม่นเผ็ดเด้พี่น้อง ฮ้อน แต่ว่าก็เผ็ดนำอยู่ โดนๆ ยังกินเทื่อหนึ่งดอกว่าเผ็ด
ใส่พริกหยัง
พริกสดนำ แห้งนำ
บ่ย้านบ่
เรื่องใดสิบ่ย้านบักพริกอะ ย้านคือหยังนี่ เอากินคำใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้อง